สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ที่เกม X World นะ เดี๋ยววันนี้จะพาไปเดินชมตลาดสัตว์เลี้ยงนะครับ อันนี้เป็นสัตว์เลี้ยงที่สร้างขึ้นมาเองนะฮะ อันนี้ปล่อยเช่าอยู่นะครับ เวลาเช่าเหลือประมาณ 3 ชั่วโมงนะฮะ แต่เราสามารถเรียกคืนกลับมาได้นะฮะ เหตุผลที่เรียกคืนกลับมาเพราะเขาเอาไปใช้ ไม่ถึง 24 ชั่วโมงหรอก เพราะว่า มัน เดี๋ยวมาดูตรงนี้นะฮะ เรามาดูว่าเราได้ค่าเช่าสัตว์เลี้ยงเนี่ยเท่าไหร่นะ อันนี้ เป็นสายฟรีก็จะได้ประมาณนี้ 0.54 บิวนะ ค่าเช่าสัตว์เลี้ยง ประมาณนี้นะ นี่เลเวลที่ 6 นะฮะ อันนี้ เป็นเงินปันผลนะครับ แล้วก็ค่าเช่าเบื้องต้นนะ เบื้องต้นก็จะอยู่ประมาณ 20 บิวนะฮะ ตลาดเช่านี่น่าสนใจนะครับ น่าสนใจนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูตรงนี้นะ ตลาดเช่าตรงก็คือข้างบนนี้ ถ้าเราสนใจจะเช่าอ่ะ ผมมีเหรียญอยู่แล้ว เดี๋ยวเราเช่ามาไว้สักหน่อยหนึ่งแล้วกัน ดูเลเวลสูงๆนะ ดูเลเวลสูงๆ แล้วก็ดูราคา มีทั้งเช่าฟรี สายฟรีเนี่ยเล่นได้เลยนะ เอามาใช้ได้เลยนะครับ เอามาใช้อย่างไร เดี๋ยวไปดูกัน ดูตัวนี้เลยแล้วกันนะ เลเวลที่ 10 นะ มีคนเช่าไปยัง นี่เช่าเลยนะ เราได้ 40% นะฮะ เช่าก่อน เดี๋ยวมีคนอื่นแย่งเช่านะฮะ ค่อนข้างจะคึกคักพอสมควรนะฮะ ตลาดเช่านะ ได้มาแล้วใช่ไหม เดี๋ยวกลับไปที่ตรงนี้นะ มันจะโชว์ตรงนี้นะ มันจะเขียนว่า เช่าอยู่ เราเช่าอยู่ คราวนี้เราจะเอาไปขึ้นเวทีนะ จิ้มเข้าไปเลยนะ เพื่อที่จะ ปึ๊บ นี่ เพื่อที่จะให้มันเรียกเหรียญให้เรานะ เราจะได้อย่างไรนะฮะ คนที่ให้เช่าเขาจะได้ 50% เราจะได้ 40% อีก 10% ก็จะเป็นของระบบนะ เมื่อเราเอาขึ้นเวทีไปแล้วนะ นี่นะครับ อ๋อ มันก็จะอยู่ตรงนี้ มันก็จะโชว์ขึ้นมานะ อันนี้กดรับของขวัญไปก่อน วันนี้ทั้งวันเลย ยังไม่ได้กดเลยนะครับ ได้มา 5 บิวนะ ก็ได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะ เดี๋ยวไปดูนี่กันดีกว่า ส่วนสายฟรีก็อัปเดตตรงนี้นะ ตรงนี้คลิกเข้าไปเลย อันนี้สัตว์เลี้ยงที่เราสายฟรีนะ สายฟรี อันนี้ลงทุนใช้เหรียญลงทุนนะ อัปเดตก็คือจับคู่แค่นั้นเอง ไม่มีอะไรนะ ไม่มีอะไรยากนะฮะ เรามีคะแนนเท่าไหร่เพชรนะ มันจะผลิตเพชรให้เรา เราก็ไปที่ร้านค้านะฮะ แล้วก็ซื้อ ซื้อ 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 ซื้อจนหมดเพชรนะ สมมติว่าวันนี้ทั้งวันเลยไม่ได้เล่นเลย เราก็ซื้อ ซื้อเสร็จละ แล้วก็มาจับคู่นะครับ เกมเด็กๆเล่นไม่ยากนะ สาย NFT สายฟรีเล่นเลยนะครับ NFT น่าสนใจนะครับ สัตว์เลี้ยงเหลืออยู่ประมาณ 2,000 กว่าตัวนะ เราสามารถ มีไว้ครอบครองสักตัว 2 ตัวก็ได้นะครับเดี๋ยวคลิกเข้าไปดูรู้ได้ไงว่ามีเหลือ 2,000 กว่าตัว คลิกเข้าไปดูตรงนี้นะครับ นี่นะ2201นะฮะ ถ้าเราซื้อสัตว์เลี้ยงเราก็ใช้ประมาณ 16 ดอลลาร์นะ เราก็ไม่จำเป็นนะ เราสามารถเช่าได้นะ เช่า เนี่ยได้แล้วเนี่ยเปิดได้เท่าไหร่ ตัวเนี้ย เข้าไปดูตรงบิวนะฮะ อันดับแรกเลย 0.7 นะ เราจะได้อยู่ประมาณ 3 กี่ครั้งนะ จำไม่ได้แล้ว 0.7 เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง รางวัลเหมืองแร่ที่เราเช่ามาก็ 0.7 มันจะได้กี่ครั้งเนี่ย 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 ประมาณ 35 ครั้งนะฮะที่เราเช่ามานะ แล้วถ้าเราไม่เช่าเราจะได้ตรงนี้นะ 0.52 นะ อันนี้คือสายฟรีนะ <coughs> สายฟรี เมื่อเราเช่าเราได้ 0.7 แล้วถ้าเราอยากจะมีเป็นของตัวเองนะ เราก็ต้องจิ้มเข้าไปตรงนี้ คลิปที่แล้วผมบอกว่าให้ไปซื้อที่ตลาดดีกว่า ตลาดก็คือตรงนี้นะ คลิกเข้าไปดูนะฮะ มันจะมีบางคนก็ขายถูกนะ เลเวลสูงๆนะ ถ้าเราสร้างสัตว์เลี้ยงขึ้นมาเองเนี่ย เราก็ใช้อยู่ประมาณ 15-16 ดอลลาร์ใช่ไหมครับ เราก็จะได้แค่เลเวลที่0นะ แต่ถ้าเราเข้าไปที่ตลาดเนี่ย ในราคา 10 ไม่เกิน 15 ดอลลาร์ เราได้เลเวลที่สูงมากนะครับ มาดูตัวนี้นะฮะ เลเวลที่ 21 นะ 15 ดอลลาร์ 21 นะ ถ้าเราสร้างสัตว์เลี้ยงเอง เราก็จะเสียประมาณ 16 ดอลลาร์เหมือนกัน แต่เราได้เลเวลที่0นะฮะ เพราะฉะนั้นเราซื้อตัวนี้ดีกว่านะครับ ถ้าเราจะเติมเงินให้เราไปตรงนี้นะ มันจะมีเมนู ตรงนี้นะ เราจะเติมเท่าไหร่ ใส่จำนวนนะครับ แล้วก็ ให้เราเลือกนะ เช่นบัญชีธนาคาร True Wallet อะไรประมาณนี้นะฮะ True Money <laughs> True Wallet อันเดียวกันนั่นแหละอะ Money กับ True Wallet แล้วแต่จะเรียกนะ ก็จะไปที่ True Wallet True Money ของเราเลยนะครับ โอเคก็ ใส่รหัสผ่าน น่าจะแจ้งบินมาเลยหรือเปล่า น่าจะประมาณนี้เนาะ โอเคนะครับ ยืนยันมาเลยเนาะแล้วก็กดแค่กดยืนยันนั่นเองนะ แล้วก็คลิกกลับมาที่หน้าเกมนะ มันพากลับมาที่หน้าเว็บไซต์นะเราก็ปัดออกไปก็แล้วกันนะ เดี๋ยวเราไปตรงที่หน้าแอป ปัดออกไปนะฮะ เรียบร้อยแล้วนะ มีรางวัลด้วยนะ เราจิ้มรับก่อน มือใหม่ก็จะมีรางวัลให้รับ อยู่เรื่อยนะ อะไรได้200บิวนะ200บิวก็โอเค เก็บเข้ากระเป๋าไปนะฮะ มันก็จะเหมือนกับชวนไปดูเล่นเกมอ่ะ เราก็ไม่ต้องเล่นนะเราก็กดออกไปนะ กดออกไปเลยนะโอเคนะตรงนี้นะ ขั้นแรกเลยเราต้องไปที่ตลาด จิ้มเข้าไปที่เหรียญก่อนนะฮะ ตรงนี้นะครับ backup กระเป๋าคุณยังไม่ได้สำรอง wallet เราก็ต้องสำรอง wallet ก่อนนะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้สำรอง wallet อะสำรองไว้ที่ Google Drive ของเรานะ ให้สิทธิ์การเข้าถึงนะครับดำเนินการต่อ ก็เวลาเราเปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนโทรศัพท์เปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่นะเลยกู้คืนกระเป๋าได้โดยการไปที่ Google Drive ของเรานะครับ โอเคนะ กดสำรองไปแล้วยังแจ้งเตือนให้สำรองอีกแล้ว สำรองสำเร็จ เวลาเราจิ้มเข้าไปตรงเนี้ยซื้อขายเนี่ย มันก็จะเด้งมาหน้าเหมือนหน้าเทรดเนี่ยเหมือนกับอันที่เราต้องการใช้เหรียญข้างบนนะครับ สลับเมนูตรงนี้ x world นะ เวลาเราจะซื้อสัตว์เลี้ยงหรือว่าเราต้องใช้ตัวนี้นะ x world นะไม่ใช่เหรียญบิวนะแต่ถ้าเรามีเหรียญบิวเยอะ เราก็สามารถที่จะ ขายก่อนขายเป็น USDT แล้วเอา USDT มาซื้อเหรียญ x world นะ กดเข้าไปซื้อตรงนี้นะครับ เราก็กด ซื้อหมดเลยได้เท่าไหร่ปุ๊บ 100% ได้217 x world นะ โอเคนะ เมนูไปแล้วนะครับ เราก็กดย้อนกลับไปนะครับ กดย้อนกลับไปที่กระเป๋าของเรา นี่ฮะ ก็จะมาแล้วนะ อ๋อ ยังมาไม่หมดนะฮะ ออเดอร์ยังมาไม่หมดนะครับ ก็ต้องรอจนกว่าจะมาครบนะ เมื่อกี้เท่าไหร่ 200 กว่าเหรียญใช่ไหม ตอนนี้เพิ่งมาแค่ 5 มาแค่ 3 อ่ะ รอจนกว่าจะมาครบนะฮะ <coughs> โอเคครับ ออเดอร์นี้ใช้เวลาไป 10 กว่านาทีนะ 10 นาทีนะ ถึงจะหมด ราคาเหรียญมันขึ้นนะ คนก็อาจจะยังไม่ค่อยอยากจะขายกันนะ เดี๋ยวกลับไปที่ตลาดเหมือนเดิมนะฮะ เราไปดูว่า 216 X World ซื้อตัวไหนถึงจะคุ้มนะครับ ตัวที่เกริ่นไปแล้วก็น่าสนใจอยู่นะครับ โอเค ได้เจอตัวนี้นะ เลเวลที่ 21 นะฮะ 180 X World จัดเลยนะฮะ เลเวลที่ 21 ก็ถ้าเรา gen เองเราจะได้แค่เลเวลที่ 0 นะ แล้วก็ค่า gen เอง สร้างสัตว์เลี้ยงเองนะ จะอยู่ที่ประมาณ 16 ดอลลาร์ ขาดๆเกินๆนิดหน่อยนะครับ ซื้อ <coughs> กดสั่งซื้อเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เราไปดูหน้าสัตว์เลี้ยงของเรานะครับ กดออกไปเลย ตัวนี้นะฮะ มันจะมาอยู่ตรงนี้ เห็นไหม เราเอาไปใช้งานเลยได้ไหม ลอง น่าจะได้ ใช้ อ๋อ ไม่ได้นะ เพราะว่าเราเอาไปเช่าเข้ามาแล้วรอบหนึ่ง อันเนี้ยเราปล่อยเช่านะ ปล่อยเช่าเลย จิ้มเข้าไปเลยเนี่ย ให้เช่านะครับ แล้วก็เลือก 20 สูงสุดเลย เปอร์เซ็นต์นะ เปอร์เซ็นต์ 40 50 50 ก็แล้วกัน นี่นะครับ ปุ๊บ แป๊บเดียวมีคนมาเช่า ให้เช่า ตอนนี้ยังไม่มีคนเช่านะ ถ้ามันขึ้นว่าเช่าแล้วเนี่ย ก็คือมีคนมาเช่า เช่าไปแล้ว เดี๋ยวมาดูว่ารายได้จากการที่ อันนี้คือประวัติรายได้ที่มีคนมาเช่าเราไปนะ นี่ล่าสุดเลยนะครับ 228 บิวนะ อันนี้ 216 บิว 66 บิวนะ เนี่ยฮะ รายได้จากการให้เช่าสัตว์เลี้ยงนะ ค่อนข้างจะดีทีเดียวเลยนะครับ คือสัตว์เลี้ยงของเรานำมาใช้ได้ เขาเรียกว่าอะไร เอามาใช้ให้เราเนี่ย ตรงเนี้ย เอามาเข้าขึ้นแท่นตรงเนี้ย เราจะได้อยู่ประมาณ 35 ครั้งเองนะครับ ที่เหลือเวลาที่เหลือนะ เราก็ มันก็อยู่นิ่งๆนะ ปล่อยเช่าดีกว่านะ โอเค เดี๋ยวคลิปนี้มันก็จะยาวเกินไปนะ ไม่เข้าใจ พูดวกไปวนมาก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ยังไงก็ลองไปศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมในแอปนะฮะ เพราะว่ามันมีอะไรให้เล่นเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ นะฮะ สายเกม NFT สายฟรีเล่นได้นะครับ ถอนได้นะ สายฟรีไม่มีทุนเช่ามานะครับ เช่ามาดีกว่านะฮะไปที่ตลาดการเช่าเนี่ยนะ เช่ามาแล้วก็เอามา หาเหรียญให้เรานะครับผม ตลาดเช่าไม่มีแล้วหมด หมดเกลี้ยงเลย โอเค เดี๋ยวมันก็จะยาวเนาะเดี๋ยวก็ลากันตรงนี้เลยนะครับ สวัสดีครับ